สวัสดีครับ จาก Boytoyrc and อังเปาโดรนดอทคอม นะครับอันนี้ test Home Point Update นะครับ test DJI Air 3 นะครับก่อนส่งให้คุณเสกสรรนะครับลำนี้ไปสุรินทร์นะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มแบบ take off นะครับ take off นะครับ นิ่มๆนะฮะ โอเค Home Point Update นะครับ นี่ก็เซนเซอร์นะครับ โอเค นะครับไปด้านข้างนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ นะครับ โอเคนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ นี่ก็ไปอีกข้างนะครับปั๊บ โอเคนะครับ เราจะใช้เป็น 1080นะครับใช้1080นะครับใช้เป็น1080 30 เฟรมนะครับ ปึ๊บ มันใช้แนวตั้งได้นะครับแนวตั้งก็เนี่ยครับมันจะอยู่ในโหมดนี้นะครับแต่ผมว่าเป็นโหมดธรรมดานะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับภาพชัดมากนะครับ มันจะดีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีบอก home นะครับมีบอก home เราอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมชูดขึ้นนะครับ อยู่ความสูงอยู่ประมาณเอาสัก60นะครับความไกลอยู่36นะครับ โอเค เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ zoom in zoom out โอเค stop record ครับ ถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดูครับ ลองวิดีโอแนวตั้งกันดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยครับวิดีโอแนวตั้ง ก็จะเป็นแบบทำให้เห็นเป็นมุมเดียวกันเลยนะครับ เดิน zoom in zoom out นะครับปึ๊บ โอเคอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นมุมเดิมปึ๊บ เป็นไปอีกมุมนะครับเป็นภาพนิ่ง ภาพมันชัดมากนะครับ ภาพชัดมาก โอเคครับ แต่ผมเนี่ยครับก็ตอนนี้เนี่ยระบบเซ็นเซอร์ก็ดูตรงนี้นะครับทำงานหมด ดาวเทียม 32 ดวงนะครับ แบต 91%โอเค เดี๋ยวผมเช็คระยะ Return to Home มันนะครับ โอเค Return to Home ครับ
Return to home.
ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็จะบอกเป๊ะเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ย ยืนอยู่วันนี้มีน้องจิ้นครับ น้องจิ้นนะครับ ก็คือที่สายเป็นเข้านะครับ เวลาเราเนี่ยครับ เรา return to home เรา control ได้นะครับ เรา control ให้เขามาใกล้เราที่สุดเลยครับ ได้นะครับเนี่ยstop return to home ครับ ปิดของให้มาใกล้ๆนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผมครับผมครับขอบคุณครับ